โอ้ โหใกล้มาก ใกล้มาก หายใจโดนต้นคอมาก บุ๋มจะออกไปยังไง ไม่เลยเหรอ ไม่เปลี่ยนเป้าหมายเลยเหรอ วิ่งได้ ว้าวมันว่ายน้ำตาม มันว่ายน้ำตามทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็กลับกันมากับ Minecraft เอาชีวิตรอดบนเกาะที่มีไดโนเสาร์กันเป็น part ที่สามกันแล้วนะคะทุกคน เย้ ก็สำหรับในวันนี้นะคะ อย่างที่เราบอกไปใน part ที่แล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาทำการทำกรงเลี้ยงน้องวัวไบซันกันค่ะทุกคน ซึ่งหลังจากที่ลงคลิปที่แล้วไปเนี่ยก็มีผลตอบรับมาอย่างดีมากๆเลยนะคะ บุ๋มก็เลยรีบมาทำ part ต่อไปกันเลยทีเดียวสำหรับในวันนี้ plan ของเราแน่นอนทำกรงน้องวัวไบซันนะคะ ก็ของที่มีในตัวเนี่ยขอเคลียร์ของสักนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะมีการลงเหมืองบ้างเล็กน้อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้บุ๋มมีแค่ stone axe นะคะในการใช้คือมันไม่เพียงพอ <laughs> รู้สึกเลยว่ามันไม่เพียงพออย่างแน่นอน ตอนนี้บุ๋มก็จะขอพกแค่ของที่สำคัญนะคะ นั่นคือจะเป็นไม้ spruce แล้วก็ cobblestone นั่นเอง แล้วก็เลยเดี๋ยวเราต้องขยายพันธุ์น้องแกะด้วยนะคะ เพราะว่าน้องแกะเอ่มที่อยู่กับเรานั้นยังเยอะไม่พอที่จะเอาไปเลี้ยงไดโนเสาร์ตัวโตนะคะ แล้ววันนี้หวังว่าเราจะอยู่กันแบบสงบสุขนะคะทุกคน คาดหวังมาก <laughs> กลัวน้องแบบว่ามาบุกบ้านแต่ว่าก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกมั้งนี่สะพานของเราเห็นไหมว่าเอาไว้ใช้งานได้ดีแค่ไหนทุกคน เดี๋ยวขอดู location ก่อนวันนี้บุ๋มตั้งใจลงเป็น mod map มานะคะทุกคนเพราะว่าเราจะได้ดูว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ ซึ่งอย่างแรกเนี่ยที่บุ๋มวางแผนไว้บุ๋มอยากให้ตรงเนี้ยเดินมา และมันยังเป็นริมทะเลอยู่ดังนั้นกรงเนี่ยมันก็ควรจะอยู่ประมาณตรงนี้อ่าเริ่มเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ สูงสักประมาณสี่บล็อกก็น่าจะเพียงพอเนาะอาจจะโค้งนิดนึง อ่าแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอืมไม่ต้องกาหรอกแต่บุ๋มคิดว่าประมาณนี้น่าจะพออุ้ยใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย มันจะใหญ่พอๆกับกรงไดโนเสาร์เลยปะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้จะสูงห้าแต่ฝั่งพวกนั้นจะสูงสี่นะคะ โอเค เนี่ยมันจะมีสัตว์อื่นๆอีกเนี่ยเห็นไหมมีแบบว่าสัตว์โลกน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาเลี้ยงด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกว้ายอุ้ยเผลอไปตีไม่ได้ตั้งใจ ว้ายยังไงบุ๋มว่าเลยเชียร์ คือมันกระโดดมาอยู่หน้าบุ๋มเลยเว้ยเมื่อกี้ น้องวานลูก ขอร้องได้ไหมว่า ไปที่อื่นที่ไม่ใช่ตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวทำสะพานแตกขึ้นมาอีกอืมไม่น่ารักเลยนะ อุ้ยแล้วผักก็โตแล้วด้วยแป๊บนึงนะ บุ๋มลงหมดอันนี้มานะถ้าจะไม่ผิด โอเคน่าจะไม่ถูก <laughs> น่าจะคิดผิดแล้วแหละน่าจะลงผิดหมดมา สิ่งที่บุ๋มควรทำตอนนี้ก็คือทำข้าวมากินค่ะทุกคนนี่ไงเรายังมีอันนี้เหลืออยู่ แล้วก็เอามาทำเป็นข้าวกินซะในระหว่างที่ฟาร์มข้าวของเรายังเติบโตไม่เพียงพอ แล้วก็อาจจะมีการล้อมรั้วบ้านด้วยนะคะในวันนี้ ก็นี่ไง พอพูดถึงไอ้เจ้าต้นพวกนี้ก็โตเต็มที่เลย เราก็จะได้ใช้ไม้อย่างที่เราอยากใช้แล้ว นี่ แค่นี้แหละเห็นปะ อืมผลผลิตดีมาก <laughs> พอใจกับผลผลิตมาก ก็อีกสักต้นหนึ่งอุ๊ย ไม่เพียงพอค่ะ ตายแล้ว <laughs> ไม่เพียงพอ นี่ คือปึ๊บปึ๊บ ตัดนี่ แค่นั้นแหละ อืมส่วนต้นนี้ก็โตแล้วแฮะ ก็ไม่ได้คิดว่าจะโตเร็วขนาดนี้ ตัดไปเลยแล้วกัน นี่ มันจะได้แบบโล่งๆนะคะ ตรงนี้ดิ่งอันนี้บุ๋มลง resource pack มาใหม่นะคะ ทุกคนอาจจะเห็นความผิดปกตินิดนึงนะคะ ของในในวันนี้ภาพมันอาจจะดูแบบ แปลกๆไป ใช่ค่ะ บุ๋มลงใหม่ ใกล้ค่ำอีกแล้วอ่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่เลย อ๋อเดี๋ยวบุ๋มทำรั้วอัปเกรดรอดีกว่าเนาะ ได้เวลามาทำของ รั้วอัปเกรดที่ว่าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อู้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยสองชุดเลยเหรอ แล้วก็ คิดดูก่อนว่าอาจจะมีมุมที่แบบว่าเอาไว้เดินขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เป็นแค่กรงวัวไบซันไง แต่ถ้าเป็นกรงไดโนเสาร์เนี่ย เราอาจจะต้องอัปเกรดให้มันเป็น ทางเดินขึ้นไปข้างบน แล้วก็สามารถมองได้จากข้างบนเลย อืม น่าสนใจ คือตัวนี้อยากเลี้ยงไดโนเสาร์มากนะคะ ติดอย่างเดียวเลย ติดตรงที่บุ๋มยังไม่มีอาหารมากพอที่จะไปเลี้ยงมันนะคะ ทุกคน คือแบบว่าถ้าจะเลี้ยงน้องอ่ะต้องใช้อาหารเยอะมากในการเทม แล้วบุ๋มแบบว่ามีแกะแค่เนี้ย มันยังบ่ไหวดอกใช่ไหมล่ะ มันจะหายโกรธแล้วหรือยังนะ โอ้ยังไม่หาย อือขี้แค้นซะด้วย อย่าเลยลูกอย่าทำเลย <laughs> เราสู้อะไรไม่ไหวหรอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะ อันนี้สี่ แล้วก็เราก็มองให้มันตรงๆกันนะคะ ปึ๊บ ตรงนี้ ตรงนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่ มันต้องตรงนี้ แล้วก็ข้างๆกันค่อยเยื้องๆนะคะ จากนั้นบุ๋มก็เริ่มวางรั้วได้เลย อย่าเพิ่งหลงเข้ามานะ ถ้าหลงเข้ามาก็คือ จับขังเลยนะ ก็ไม่ต้องสูงมากก็ได้นะเออ ลืมไปมันเป็นวัวไบซัน ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนั้นมันกินหมดหรือเปล่า แต่บุ๋มเพื่อความปลอดภัยก็สักสามชั้นแล้วกันเนาะ สามสี่ชั้นนั่นแหละ ทำมาละ ปึ๊บปึ๊บก็ให้มันแน่นหนาเลย แต่บรรยากาศข้างในก็เดี๋ยวปลูกต้นไม้ปลูกอะไรให้นะคะ เราจะไม่ทำให้น้องต้องแบบว่าดูอยู่แบบทุรกันดาร ซึ่งวัวไบซันเนี่ยเหตุผลที่บุ๋มอยากเลี้ยงอันนึงก็คือบุ๋มรู้สึกว่ามันเป็นสัตว์ตัวโตไง แล้วเนื้อมันอาจจะเยอะนะคะ อาจจะช่วยให้เราสามารถหาอาหารไปเทมไอ้เจ้าตัวไดโนเสาร์ตัวโตได้เร็วๆ อุ้ยน่ารัก ปึ๊บ นี่ ค่อนข้างที่จะมือโปรในการวางค่ะเนี่ยโอ้โห ตัวนี้ก็สูงอยู่ <laughs> ตึ๊บตึ๊บปึ๊บหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามทุกคนว่าพอปะ บุ๋มว่าแนวโน้มที่จะไม่พอสูงมากเลย คือบุ๋มทำกรงสูงมาก ไม่ได้กลัวน้องหลุดนะคะ เหตุผลหลักๆที่ทำกรงสูงขนาดเนี้ย คือกลัวไดโนเสาร์ตัวโตมาจับกินนะคะทุกคน อืม แค่นั้นเลย นี่คือเหตุผลที่กลัว จริงๆวัวไบซันน่าจะประมาณสองบล็อกก็น่าจะไม่ไปไหนละ ป๊าบป๊าบทุก ทุก อืม ไม่พอจริงด้วย ไม่เป็นไร ไม้เรายังเหลืออีกเยอะนะคะ คือมันจะเยอะไม่ได้ตลอดไง กว่ามันจะโต อืม รีบๆโตหน่อยนะ ลืมไปทำรั้วอัปเกรดไอ้บ้า แหมเธอทำรั้วนี้ไปซะแล้ว ไม่เป็นไร เก็บไว้ใช้งานรอบหน้าได้ค่ะ แล้วน้องจะไปไปไหนเลยลูก ฮัลโหล บุ๋มอุ้มน้องได้นี่ แป๊บนึง ฮึบ นี่ จับอุ้มออกมาเลย มันไม่ใช่ที่นะลูกนะ มาอยู่ข้างนอกเร็ว ทุก ไอตัวนี้ก็ไม่น่าจะอยากอยู่ข้างในเท่าไหร่ <laughs> ออกมาอยู่ข้างนอก อึ๊บ โอเค มา ขอวางรั้วต่อ อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ จะมีทางเข้าก็ กะที่มันเป็นกลางๆหน่อย กลางๆ กลางไหม ฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ ได้อยู่ แต่สามบล็อกเลยแฮะ ได้แหละ อืม โอเค จากนั้นก็นี้แบบนี้มา นี่เลี้ยงแค่วัวไบซันนะคะเนี่ย ไม่อยากจะคิดสภาพถ้าเลี้ยงสัตว์อันอื่นด้วย <laughs> อาจจะกรงไม่ใหญ่ขนาดนี้แล้วแต่ขนาดตัว คือบุมอยากเลี้ยงไอ้ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ ที่มันเป็นเหมือนนกอะค่ะทุกคน แต่ตัวนั้นมันเข้าใกล้ยากนิดนึง มันเหมือนแบบว่ารู้ว่าเราจะเข้าใกล้มัน มันก็จะทำตัวออกห่างเรา และบุ๋มทำทางเข้าจากข้างนอกด้วยนะคะ เราจะได้สามารถกระโดดเข้ามาได้ แต่เวลาออกก็คือออกฝั่งนี้นะ บุ๋มก็จะขึ้นมาตรงนี้ แล้วเราก็จะทำให้มุมเนี่ยเป็นเป็นเหมือนป้อมปราการ feel feel นั้น แต่ไม่ขนาดนั้น เราก็จะมีรั้วอ่ะฮะ ก็รอดูค่ะว่าจะเป็น feel ไหน ฟืบ ไม่อยากได้ตรงนี้ ขอให้มันลงมาสักบล็อกนึง หนึ่ง สอง แล้วก็ทำปิดก็ดีนะ แต่ว่าโต๊ะคาบุมอยู่นู่น อันนี้ก็วางอย่างนี้มาสักหน่อย สามารถลงตรงนี้ได้ด้วย เห็นไหม มีทางเข้าออกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปิดไว้ หรือบุ๋มจะใส่รั้วอันนี้ไปเลย แล้วแบบเหมือนกันตกไปเลย มันจะดูประหลาดไหมทุกคน กลัวมองจากข้างนอกแล้วมันประหลาด นี่ โอเค มีแค่มุมนี้ก็พอมั้ง อีกมุมนึงไม่จำเป็นมั้งบุ๋มว่า ใส่พวกโต๊ะคราฟเข้าไป จริงๆบุ๋มว่าแบบขุดเลยดีกว่า มันดูแปลกๆเกินอะ ถ้ามันจะขึ้นมามันก็ควรจะขึ้นตรงนี้เลย หนึ่ง สอง เฮ้ย มัน มันไม่ต้องใหญ่มากเนาะ ทำเป็นแค่นี้แล้วก็ใส่รั้วนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนหน่อย บุ๋มว่าให้มันเป็นขนาดเท่าๆกันกับเพื่อนดีที่สุด อยากให้มันดูเหยียบได้อะ ส่วนตรงนั้นก็อาจจะใช้ trapdoor หรือไม่ก็ใช้อันนี้ แล้วก็ทำ trapdoor มาปิดสักนิดนึง ก็คือจะเป็นตรงนี้ แต่ตอนนี้บุ๋มสงสัยว่าน้องจะเข้าไปอีกทำไม <laughs> ในเมื่อเราพยายามเอาน้องออกมา อือฮึ แล้วเราก็ทำน้องสแลบไว้แล้วใช่ไหม ก็มาวางให้เรียบร้อย คือตั้งใจทำมาก มุมนี้ นี่ ก็จะเป็น feel feel นี้นะคะ จริงๆอยากได้ใบไม้วางตรงกลาง แต่รู้สึกว่า อืม อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ งั้นก็ใส่ trapdoor ดีกว่า trapdoor ที่เป็นของไม้โอ๊ก มาดูกัน ไม่ใช่ โอ้โห ข้างบนไม่ได้หรอ งั้นก็ต้องเป็นใบไม้ค่ะทุกคน ซึ่งเรามีที่ตัดอยู่ในมือ ว้าย น้องมาทำอะไรลูก เราก็ไปตัดมาใส่ได้เลยนี่ว่ะ แต่ตอนนี้หิวมาก กลับบ้านแป๊บ เดี๋ยวบุ๋มสงสัยว่าน้องจะอยู่ตรงนี้อีกนานไหม กลัวน้องทำสะพานแตกอีกจังเลยอ่ะ ลูกไปที่อื่นไม่ได้หรอ <laughs> มันมีที่เป็นที่สุ่มเสี่ยงมาก เดี๋ยวขึ้นไปนอนก่อน ขอนอนสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปทำต่อ แทน เย่ สวัสดีตอนเช้านะคะ กับสะพานที่ยังอยู่นะคะ แล้วก็บุ๋มต้องไปตัดใบไม้ ซึ่งเอาใบไม้อะไรก็ได้ อืม ใบไม้อะไรก็ได้ เอ้ย นี่ก็สวยนะ แต่ตัดไม่ถึงอ่ะ <laughs> ตัดไม่ถึงอ่ะ อุ้ย นี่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  นี่เลย ต้นที่เราชอบ นี่ สวยงามนะคะ โอเค บุ๋มว่ามันต้องติดแน่ๆเลยอ่ะ มันเดินไปติดบั๊กแถวเนินแถวไหนแถวนึงแน่ๆเลย ไม่งั้น มันต้องมาหาเราแล้วทุกคน <gasps> อ้าได้ครึ่งต้นอีกแล้ว เดี๋ยวทำไอ้นี่ก่อนนะคะทุกคน <laughs> ขออนุญาตนะ อีกแล้วอ่ะ คนน่าจะหงุดหงิดที่บุ๋มไม่มีขวานเหล็กสักที คือวันนี้ก็เป็นวันที่ วันนี้เป็นวันที่สิบสี่แล้วนะคะในเกม แต่บุ๋มมายังไม่มีอะไรสักเท่าไหร่เลย เนี่ยน้องจอดอยู่ตรงนี้นานมากแล้วนะ <laughs> น้องจะไม่ไปไหนได้หรอ บุ๋มหวาดเสียวมากตอนนี้กลัวน้องแบบทำบุ้มมาก เราไปวางใบไม้ก็จะสำเร็จแล้วนะคะสำหรับห้างร้านตรงนี้แต่บุ๋มต้องติดไฟเพิ่มสักหน่อยเพราะรู้สึกว่ามันจะมีตัวที่ไม่ได้รับเชิญนะคะ อืมมาอยู่แถวนี้ ซึ่งมาอยู่ทำไมไม่ใช่ที่ของคุณค่ะ ปิดก่อน แป๊บหนึ่งแล้วก็เอานี่มา ขอสลับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ประมาณนี้ อืมแล้วก็ทำเก้าอี้สักหน่อยดีไหม แชร์แบบ modern อือฮึ ใช้ oak แล้วก็ใช้ oak fence oak แล้วก็ slab เนี่ยมันเป็นอันเนี้ย งั้นบุ๋มต้องใช้ไม้ spruce แทนแล้วแหละทำมาสักสองงานแล้วก็ table table ธรรมดา อือฮึ ก็คือใช้อันนี้ แต่อยากได้โต๊ะแบบธรรมดาอ่ะนี่ดีกว่านี่มันจะได้ดูแบบดูดูได้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ถูก แล้วก็ปักไฟไว้ ตามมุมนะคะทุกคนพี่ดุม จริงๆอยากมีบาเรลด้วยเอาไว้แบบเก็บข้าวเก็บของ ตัวนี้บุ๋มจะเอานี่ออกแล้วก็เป็นบาเรลดีกว่า ปึ๊บนี่ มันใช่เลยอ่ะทุกคนมันใช่เลย เหลือแค่น้องวัวไบซันมาใส่แล้วก็ทำเป็นไอ้นี่นะคะ นี่เราจะทำเป็น อันนี้ด้วยอุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ fence อุ้ยจริงๆมันมีแบบนี้ด้วยนะ ในการวางแบบนี้กับแบบนี้ สวยถูกนี่ โอ้ โหเท่มากข้างบนวางแบบนี้ นี่ถูก วางคนละฝั่งนิดนึงบุ๋มวางไม่ถูกอ่ะ หรือว่ามันตั้งใจเป็นแบบนี้ ช่างมันเถอะ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไง โอ้แต่ใหญ่มากแต่มันจะรูเล็กมาก ไหนดูซิว่าบุ๋มสามารถอุ้มวัวไบซันเข้าไปข้างในได้หรือไม่ หรือจะโดนน้องขวิดตายก็มาดูกันค่ะ สาม สอง หนึ่ง ฮึจึ๊บ อุ้มอุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้โอเค น่าจะต้องล่อน้องโดยการ ทำยังไงดีนะน้องจะเข้าไปเราตี และให้มันวิ่งตามเฮ้ย แต่อันนี้แปลกๆไม่มีใครเห็นหรอก <laughs> แต่เราก็ต้องเตรียมรั้วพวกนี้นะคะ คือบุ๋มจะไปตีน้องเอ้ยนี่น้องหายไปไหนหมดอะแต่ก่อนอยู่เป็นฝูงเลย โดนกินแน่เลย มาเร็ว อยู่ที่ปลอดภัยมา ฮึบมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ววิ่งไวมาก อ้าวโอ้ ปึ๊บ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  เปิดเปิด trapdoor โอ้ แล้วไปไหนแล้วอ่ะอ้าว มาจากไหนเร็วมาก ทุกคนเห็นไหมว่าการตายเมื่อกี้มันไม่ make sense มาก น้องว้ามา น้องขี้โกง <laughs> เอาใหม่เลย โอ้อุตส่าห์ทำกรงให้อยู่แบบปลอดภัยทำไมทำตัวแบบนี้กับเราได้ลงคออืมเอาของเราคืนมา มันตามเข้าไปไม่ได้หรอ ไม่แต่ไอตัวสกังเมื่อกี้ทำไมมันถึงอยู่ในนั้นน่ะแป๊บนึงบุ๋มไปเคลียร์กับไอ้น้องตัวนั้นก่อน มันไม่ควรเว้ย นี่เปิดรั้วไว้รอ โอเค แล้วก็ตรงนี้มันน่าจะต่ำไปนิดนึงสำหรับไบซันน่าจะต้องสามบล็อก ปั๊บวิ่ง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 จุกจุกจุกขึ้นขึ้น ทันไหม เฮ้ยทัน very good มา เฮ้ยน้องออกมาทำไม โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย เหนื่อย เข้ามาดีเข้ามาดี อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ ถูกค่ะถูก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 เราไปปิดเลยเนาะ เย้ อืม ได้แค่ตัวเดียวอ่ะ ตัวอื่นล่ะคือทำกรงให้ใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่ว่าอยากให้อยู่ตัวเดียวนะ ตัวอื่นล่ะ <laughs> มีไบซันตัวเดียวทั้งเกาะเลย ฮัลโหลตอนนั้นบุ๋มจำได้ว่ามันเป็นอยู่กันเป็นฝูงเลยสองสามสี่ตัวเลยที่ตัดสินใจอยากจะทำไอ้น้องวัวไบซันเนี่ยนะ อ่าอยู่นี่อีกตัวหนึ่ง ได้เดี๋ยวไปนอนก่อนนะคะเดี๋ยว ค่อยไปคิดบัญชีกัน <laughs> แต่จริงๆบุ๋มอาจจะล่อน้องแบบสันติวิธีได้ปะวัวไบซันมันน่าจะกินพวกพืชนะคะทุกคนเดี๋ยวต้องลองดูว่าเราเอา ข้าวเราเอาอะไรไปล่อน้องจะวิ่งมาหรือเปล่า อืมฮึ ขอเอาข้าวไปลองล่อดูแต่ตื่นมาขนาดนี้แล้วก็ มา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  ขยายพันธุ์น้องแกะทั้งหลายก่อนนะคะ ขยายพันธุ์น้องเสร็จเราก็ไปทำภารกิจตามหาน้องวัวไบซันกันต่อ อุ้ย อะไรอ่ะอุ้ย งงงงบุ๋มไปทำอะไรน้องบุ๋มไปทำอะไร Enderman เอ้ยบุ๋มไปมองหน้าตอนไหน อยู่ดีโดนจ้องตาตายเฉยเลย <laughs> สงสัยมีจังหวะแอบเผลออันนี้บุ๋มตายแบบงงๆสองรอบแล้วค่ะทุกคน ฉันจะไม่มองแกมาเร็ว กินไหม ขอลองทดสอบ อุ้ยกินกินกินมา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 จะอ๋อมานี่ตามมาเราอยากไปแบบสันติวิธีน่าจะตกนะนั่นไงล่ะพูดไม่ทันขาดคำคือผมต้องตีอย่างเดียวเหรอไม่อยากตีอ่ะ อยู่นี่อยู่นี่อย่าสายตาสั้นขนาดนั้น ปึ๊บไป <laughs> ไวมากคืออย่างนี้ไวมาก อ้าโอ้ยโอ้ย โอ้ยบุ๋มว่าแล้วเชีย <laughs> <laughs> คือมันไม่มีวิธีมันมาเร็วๆไงไอเรามันก็เป็นคนใจร้อนซะด้วยมาถึงใกล้ๆแล้วคงไม่ยากหรอกมั้งทีเนี้ยอืมเดี๋ยวจะเอาอาหารล่อน้องเอาตายบ่อยก็ไม่ดีค่ะทุกคนมันมันเป็นเหมือนการโกงเกินเมื่อกี้เห็นอยู่ข้างๆนี่มานี่ไหมเดี๋ยวขุดทางให้เข้าตรงนี้มาค่ะไม่อยากตีขอร้องเถอะ นะ คือมันออกจากตรงนี้ไม่ได้หรือยังไง อุ๊ย
A few moments later.
เมื่อไหร่น้องจะมา เมื่อไหร่ลูก ทุก นั่นแหละ อ้าว แล้วเก็บรั้วไปหมดแป๊บหนึ่งเมื่อกี้น้องวิ่งเข้าไปได้แล้วค่ะทุกคนน้องหายติดแล้ว บุ๋มก็ต้องรีบ ปิดช่องโหว่ซะ แล้วเรามาขยายพันธุ์วัวไบซันกัน หลังจากพยายามกันมาหลายวันค่ะทุกคนวันนี้วันที่ อืม ขอบคุณมาติดที่เดิมอีกแล้วมันไม่ใช่ที่โอ้ ชอบเหลือเกินอะไรแบบเนี้ยอืมอยู่ข้างบนไปเดี๋ยวบุ๋มจะเสี่ยงชีวิตลงไปหาน้องวัวไบซันเพื่อที่จะ ขยายพันธุ์น้อง ปุ๊บปีดุง ไม่เอาเหรอ กินแล้วเหรอโอเคคงอิ่มอยู่จะออกมาไหม อ้าย ไบซันเล็กน่ารักมากเลยโอ้ตัวใหญ่มาโชคดีที่ดิฉันมีกรงที่สูงขนาดสามบล็อกคุณเลยไม่สามารถเข้ามาข้างในได้ใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่ถ้ากระโดดเข้ามาได้ก็คือ Amazing มากนะคะหยุดเดี๋ยวนี้เห็นไหมว่าการอยู่ข้างในนี้มันปลอดภัยแค่ไหนถึงให้เข้ามาข้างในไงล่ะ เข้าใจได้ยังไอ้จำโอ้โห โอ้โห โอ้ใกล้มาก ใกล้มากโอ้มองหน้าอย่างนี้เลย <laughs> หายใจโดนต้นคอมาก <laughs> บุ๋มจะออกไปยังไงไม่มีอะไรที่เป็นเนื้อให้แกเลยดิ นี่ไงแกกินสกังไปได้นะสวบบุ๋มได้เลยนะเนี่ยใกล้ขนาดนี้ ขออนุญาตเด้อ กินผักไหมแกเป็นมังสวิรัติไหม โอ้โห ไม่ได้เลย ไม่เลยเหรอ ไม่เปลี่ยนเป้าหมายเลยเหรอ คือมันจะเอาให้ได้ทุกคน บุ๋มไม่สามารถหลบชะตากรรมได้แต่บุ๋มสามารถวิ่งได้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 ว้าวมันว่ายน้ำตามมันว่ายน้ำตามทุกคน <gasps> แป๊บนึงนะบุ๋มต้องมาล้อมรั้วบ้านตัวเองบ้างแล้วแหละ รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย แล้วดูมันมาสิ โอ้ แกทำให้ฉันไม่อยาก เสียวิวทิวทัศน์ไปขอนอนก่อนนะคะ <laughs> ตื่นเช้ามาอะไรจะเกิดขึ้นบ้างเนี่ย อืมบุ๋มขอเช็คโอ้ my god อยู่ข้างล่างเลยอู้อู้อู้โดนกัดไปหนึ่งจึ๊กได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <sighs> ยังรอดยังรอดยังรอดแล้วคิดว่าจะรอดไปอีกนานไหม <laughs> โอ้โหสั่น บ้านฉันจะพังไหมเนี่ยผมต้องหาทางล่อมันออกไป แล้วนี่แหละวันนี้เจอแน่วันนี้สร้างรั้ว อ้อมบ้านตัวเองค่ะทุกคน เพราะว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> เรายังไม่พร้อมที่จะจับแกมาเลี้ยงก็จริงแต่ว่าแกไม่ควรทำกับเราขนาดนี้ถูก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 หันหลังอยู่ค่ะทุกคน บุ๋มใช้จังหวะนี้ ตัดไม้ก่อนเลย ถูก เย่ เดี๋ยวไม้มาเยอะมาก นี่แหละนี่แหละ หายสนใจแล้วแป๊บนึงก็ยังดีเดี๋ยวไปเอาของที่ อยู่ที่เกาะนู้นโอ้โหแค่นี้ก็สั่นมากแต่ต้องมีบ้านที่ปลอดภัยค่ะ <laughs> ใช่ คำเดียวเลยต้องมีบ้านที่ปลอดภัยค่ะทุกคน บุ๋มจะอ้อมประมาณตั้งแต่ตรงนู้นนะคะ อ่าฮะแล้วก็เกาะเรา คือไม่ได้อยากให้แบบวิวทิวทัศน์มันไม่ดีหรอกนะแต่ว่า อย่างที่ทุกคนเห็นอะว่ามันมาเมื่อไหร่แล้วแบบว่าบรรลัยทุกทีบุ๋มเสี่ยงตายมากอีกวิธีนึงก็คือเราต้องเทมน้องให้ได้ซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายอีกเหมือนกันเพราะว่าการจะเทมน้องได้เราต้องมีเนื้อในปริมาณที่ หลายสิบชิ้นเหมือนกันค่ะทุกคนบุ๋มมีตัวเลือกไม่เยอะ <laughs> แต่ตัวเลือกแรกตัวนี้ก็คือเดี๋ยวขอไปกินอะไรก่อนทุกคนว่ามันเห็นเราจากระยะไกลปะใช่แล้วมันกำลังวิ่งมา อึ๊บ ไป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 โอ้โหสั่นมาก โอ้ เกือบสวบแล้วเมื่อกี้ ขอทำอาหารกินก่อนนะโอ้อะ ได้ไง โอ้ คือแกกัดคาบ้านเลยดิ ฉันงงมากเมื่อกี้ก็คือได้ยังไง ประมาณสักตรงนี้แล้วกัน โอเค บุ๋มยังไม่ได้เป็นลงเหมืองหาเหล็กเลยทุกคนใช้ชีวิตลำบากมากกับการไม่มีเหล็ก ตรงนี้แล้วกันเนาะ ฝั่งหมู่บ้านบุ๋มต้องทำสูงๆหน่อยบุ๋มรู้สึกว่ามันเข้าได้ทุกเมื่อเลยเริ่มจากชั้นล่างก่อน ขอตัดขาดจากหมู่บ้านก่อนชั่วคราวนะคะ เพื่อความสบายใจอืมวางโครงไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวขอครับ ขวานอีก บุ๋มอยากวางสแลบแต่บุ๋มขี้เกียจกลับไปคราฟนะคะ <laughs> ทำมันบนนี้เลย นี่ก็ได้ประมาณนี้แต่คิดว่าตรงนู้นน่าจะต้องวางสูงขึ้นอีกนะคะน่าจะไม่เพียงพอ ตรงนี้บุ๋มเอาไว้แบบทำเหมือนเป็นป้อมปราการ โอเคประมาณนี้ทางเข้าออกแค่นี้มันก็น่าจะเข้าบ้านเราไปได้แล้วมั้งคิดว่านะคะแบบทางที่รู้สึกว่าอันตรายเนี่ยบุ๋มน่าจะดักไว้เรียบร้อยแล้วแต่ทางที่อันตรายอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งหมู่บ้านค่ะทุกคนคือมันสามารถยังกระโดดเข้ามาได้อยู่ซึ่งบุ๋มก็ยังอยากเก็บไว้อยู่ก็เลยยังไม่อยากที่จะตัดตอนนี้นะคะแต่ตรงนี้บุ๋มคิดว่าถ้าเราใส่ได้อีกสักแถวหนึ่งก็จะดีดังนั้นเดี๋ยวทำเพิ่มอีกนิดนึงนะคะตรงนี้น่าจะต้องสูงขึ้นอีกนิดนึงเพื่อความมั่นใจ นี่เป็นไงรั้วแบบเบิ่มๆเลย <laughs> ก็ประมาณนี้อ่ะมาไปนอนก่อน ก็สำหรับใน อี พี สาม อี พี นี้นะคะ ก็จะประมาณนี้จริงๆบุ๋มอยากไป ลงเหมืองต่อนะ แต่ก็เดี๋ยวขอดูก่อนอาจจะมีการลงนอกรอบ แล้วก็อาจจะถ่ายฟุตเทจมาฝากทุกคนอีกทีนึงนะคะ อาจจะแบบไม่ลงตอนนี้ไง คือกลัวทุกคนไม่สนุกกันไม่ใช่เลยหรอก ก็สำหรับใน อี พี นี้นะคะ ทุกคนก็จะมีประมาณนี้ บุ๋มได้เลี้ยงวัวไบซันสมใจ และบุ๋มก็ได้ทำรั้วรอบบ้านด้วยนะคะสำหรับ part หน้าทุกคนอยากให้บุ๋มเลี้ยงตัวอะไรเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย วู้ฮู้